มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะกุ๊กไก่กลับมาเก็บตกกับนิยายเรื่องจันทราอัสดงกันต่อค่ะ คือว่าเรื่องนี้เนี่ยนะมันละเอียดยิบย่อยเวอร์มากใน4เล่มเนี่ย มีตรงไหนที่มันปิ้งขึ้นมาว่าตรงนี้มันน่าเล่าก็จะแบบหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ต้องขอโทษที่ไม่สามารถเล่ายาวได้นะไม่ไหว <laughs> มันแบบว่าดราม่ามากเกิน แอดไปฝ่าด่านเคราะห์อีกหลายๆรอบไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะวันนี้ค่ะจะมาต่อกันนะว่าในพิภพเซียนเนี่ยพระเอกจำนางเอกได้ยังไง อันนี้เคยเล่าแบบคร่าวๆไปแล้วนะ อันนี้จะมาเล่ารายละเอียด ก็คือหลังจากที่นางเอกกลับมาเป็นหลี่ซูซู ส่วนพระเอกเป็นชางจูหมินเนี่ยนะ โลกของเซียนเนี่ยมันจะมีดินแดนลี้ลับอันหนึ่งชื่อว่าดินแดนชางหยวนที่มีของศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนเลย แต่ก็เต็มไปด้วยอันตรายเช่นกันในแดนลับเนี้ยต้องเป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับกลางถึงจะสามารถเข้าไปได้ อาจจะมีมารปีศาจแฝงตัวเข้าไปได้เหมือนกัน แล้วก็บางทีเข้าไปปุ๊บก็อาจจะใช้เวลา 3-5 ปีก่อนจะออกมาก็เป็นได้ แต่ว่าผู้บำเพ็ญเซียนรุ่นเด็กมากมายก็อยากจะเข้าไปในนี้ เพราะว่าหวังอาวุธวิเศษของวิเศษในนั้น นางเอกเองก็เข้าไปด้วยเหตุผลนี้เช่นกันจ้า ครั้งนี้นะนางเอกไปกับฝูหยาโดยที่กงเหย่ไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าสำนักเซียนอื่นๆเพิ่งจะโดนราชาปีศาจโผล่มาบุกล้างสำนักกงเหย่รับคำสั่งอาจารย์ให้ไปตรวจสอบเรื่องนี้พระเอกก็ตามนางเอกเข้าไปเช่นกัน ในนิยายนะ พระเอกตอนนั้นยังไม่รู้ว่านางเอกก็คือเยซีอู คิดแค่ว่าเนี่ยเซียนคนเนี้ยมีร่างทิพย์เหมาะจะรองรับวิญญาณเกิดใหม่ก็คืออยากจะฆ่าร่างนี้ <laughs> ชิงเอาร่างไปให้นางเอกหรือว่าเยซีอูจ้ะ ส่วนนางเอกนะก็พอจะเข้าใจว่าอ๋อพระเอกอะกำลังรวบรวมของวิเศษเพื่อรวบรวมวิญญาณใครบางคน ตอนนั้นน่ะคือจริงๆนางเอกอะเขาจำพระเอกได้แต่แรกถูกไหมก็เข้าใจผิดคิดว่าพระเอกอยากรวบรวมปราณวิญญาณเพื่อปิงฉางงี้ พอเข้าไปในดินแดนลับชางหยวนนางเอกก็มาเจอเข้ากับป่าศิลา พระเอกก็ตามมาด้วยอยากจะชิงร่างทิพย์แล้วในป่าศิลาเนี่ยนะทั้งคู่ก็ได้สู้กันเบาๆไปยกหนึ่งซึ่งนางเอกชนะ พระเอกอะก็รู้สึกเหมือนมันคุ้นๆแต่บอกตัวเองว่าเป็นไปไม่ได้ นางเอกนะผ่านอุปสรรคอีกหลายอย่างในแดนลับชางหยวน จนกระทั่งพลาดท่าตกลงไปในไข่อาคมที่มีเถาวัลย์มากมายที่แบบพร้อมจะสูบเลือดสูบเนื้อเอาชีวิตคนได้อะพระเอกก็ตามมาเหมือนกันจ้ะแล้วก็ยอมให้ตัวเองโดนเถาวัลย์ทำร้ายเพราะว่าอยากจะรอนางเอกโดนเถาวัลย์พวกนี้สูบพลังชีวิตไปหมดตัวเองก็จะได้ชิงร่างนางเอกมาสร้างให้เยซีอู้แต่ตอนที่เลือดของนางเอกหยดลงบนผาหินใต้ก้อนหินกลับมีกระจกที่เป็นของวิเศษโผล่มา ซึ่งกระจกนี้นะคือคันช่องส่องอดีตสามารถส่องเห็นอดีตของคนผู้หนึ่งได้พอนางเอกก้มหน้าลงไปภาพอดีตและความทรงจำเมื่อ500ปีก่อนก็ปรากฏขึ้นมามากมายตั้งแต่ตอนที่นางเอกเพิ่งจะย้อนเวลากลับไปใหม่ๆตอนนั้นน่ะนางเอกยังเป็นคนที่แบบไม่รู้จักรสชาติของความทุกข์เลยพระเอกที่อยู่ข้างบนมองลงมาก็ช็อกว่าทำไมนางเอกถึงเป็นเยซีอูไปได้ ไม่นานหลังจากนั้นนะเถาวัลย์ก็ดึงร่างนางเอกลงไปอย่างบ้าคลั่ง พระเอกลืมไปแล้วจ้ะว่าตัวเองเนี่ยตั้งใจจะมาชิงร่างเขา ก็กระโดดตามนางเอกลงไปอย่างไม่คิดชีวิต ทั้งคู่ตกลงมาข้างล่างพร้อมกัน แต่พระเอกเป็นคนมาปกป้องนางเอกไว้ ตกลงไปเนี่ยนะทั้งคู่คือแบบเจอดินแดนที่เต็มไปด้วยไม้หนามแล้วก็โครงกระดูกอย่างเพียบ นางเอกเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แต่สลบหมดสติไปในทันทีเลย คือทั้งคู่เนี่ยนะตกลงมาในดินแดนของปีศาจบรรพกาลที่ดุร้ายฆ่าไม่ตายกำจัดก็ไม่หมด นางเอกฟื้นมาก็พบว่าพระเอกกำลังแบกนางเอกขึ้นหลังเดินอยู่ ถึงตอนนี้นางเอกได้แต่คิดว่าจะไม่มอบความปลอดภัยของตัวเองไว้กับพระเอกอีกแล้ว เพราะ 500 ปีที่แล้วเนี่ยนะตัวเองก็คือนิดนิดนึงก็คือแบบเอาชีวิตตัวเองเดิมพันกับเย่ปิงฉาง แล้วสุดท้ายพระเอกก็คือเลือกเย่ปิงฉางไงถูกไหมดังนั้นการที่นางเอกตายไปรอบนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับนางที่มากพอแล้วหลังจากเดินมาตั้งนานก็ไม่เจอทางออก ในที่สุดพระเอกก็วางนางเอกลงแล้วถามว่านางเอกเป็นใครกันแน่ ทั้งที่ในใจก็รู้ดีอยู่แล้ว ว่านางเอกก็คือเยซีอูเมื่อ 500 ปีที่แล้วที่ตายจากไป คนเดียวกันกับที่ทำให้พระเอกยังรัก และตามหาอยู่จนทุกวันนี้ นางเอกบาดเจ็บจนขยับตัวไม่ได้ พระเอกก็เลยได้แต่กอดเอาไว้แน่นเลย พูดกับนางเอกว่าข้าเกลียดเจ้ายิ่งนัก ทั้งที่จริงๆ พระเอกเคยอ้อนวอนมากมายขอให้นางเอกกลับมา 500 ปีผ่านไปก็ยังตามหานางเอกทุกที่ ไม่เว้นแม้แต่คงคาผีครวนก็ไม่เคยได้พบวิญญาณนางเอกเลย พระเอกเนี่ยนะทรมานจากใยรักที่เกิดขึ้นทุกวัน จนถึงขั้นที่กะว่าวันไหนได้พบกันเนี่ยนะจะขอตายไปด้วยกันเลยจะดีกว่า อย่างน้อยตายพร้อมกันก็ถือเป็นการครองคู่ทุกชาติภพด้วยกันอีกแบบนึง <laughs> พระเอกในนิยายจะแบบจิตมากทุกคน แต่พระเอกนะไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้มาเจอนางเอกในสภาพนี้ จริงๆ พระเอกคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่านางเอกไม่น่าจะใช่เยซีอูคนเดิม เพราะว่าพอนางเอกมาสวมร่างใช่ไหมก็เปลี่ยนแปลงไปมากมาย พระเอกนะเคยคิดถึงขั้นว่าถ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้บงการให้นางเอกไปลงมือกับเซียวหลินจนตายเรื่องทุกอย่างเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นแบบนี้ใช่ไหม แต่พอได้เจอหน้าอีกครั้งความคิดทั้งหมดก็สลายหายไปในใจเนี่ยนะเหลือแค่ความปวดร้าวเฮ้ยน่าสงสาร แล้วตอนนี้เองปีศาจนะพยายามจะเข้ามาทำร้ายนางเอกฉงอี่พินวิเศษก็ปรากฏตัวขึ้นมาตอนนี้มาช่วยนางเอกออกไปจากแดนปีศาจที่กำลังล่มสลาย พระเอกเห็นนะก็ยอมไม่ได้พุ่งตามมาทันที เพราะไม่ว่าใครจะพานางเอกไปไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นฉงอี่ก็คือแบบไม่รู้จะสลัดไอ้คนบ้าคนนี้ออกไปยังไง ก็เลยกลืนพระเอกเข้าไปด้วยกันก่อนที่จะหายวับไป ในนิยายเนี่ยนะฉงอี่เนี่ยเป็นพินวิเศษที่พ่อของนางเอกหรือว่าตี้เหมียนสร้างขึ้นมา แล้วก็เตรียมเอาไว้ให้กับนางเอกโดยที่เก็บรักษาพินอันเนี้ยไว้ในดินแดนลับชังหยวน แล้วภายในฉงอี่ที่พระเอกกับนางเอกโดนกลืนเข้าไปก็เป็นดินแดนอีกดินแดนหนึ่งที่เรียกว่ามวลภาพพันหลี่ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พ่อนางเอกเนี่ยทิ้งเอาไว้ให้ คืออันเนี้ยต้องรอดูนะคะว่าซีรีส์นะเขาจะปรับยังไง เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยนางเอกเนี่ยมีฉงอวี่เนี่ยติดตัวมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนที่ย้อนไปเลยถูกปะก็เลยไม่รู้นะคะว่าเรื่องราวในดินแดนลับชังหยวน แล้วก็มวลภาพพันหลีเนี่ยนะเขาจะใส่มาในซีรีส์หรือเปล่าแต่จะบอกว่าดราม่าไม่แพ้กันเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่ามวลภาพพันหลีมันคือสิ่งใดคลิปนี้ยาวแล้วขอตัดจบตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ